ล่าสุดครับคุณผู้ฟัง อดีตประธานาธิบดีอินโดนีเซียถึงกับออกมาบอกว่าอับอายขายหน้าที่อาเซียนต้องไปยืมมือโดนัลด์ทรัมป์มาเคลียร์เรื่องไทยกับเขมร เรื่องนี้ควรจบที่ประธานอาเซียนในภูมิภาคเรา คือพูดแบบนี้หมายความว่าประธานอาเซียนไร้น้ำยาหรือเปล่าครับ แล้วการที่ประธานอาเซียนอย่างนายกมาเลเซียอันวาอิบราฮิมเข้ามาวุ่นวายเนี่ย จริง ๆ แล้วมันมีผลประโยชน์ซ่อนเร้นอะไรหรือเปล่าทำไมถึงดูเข้าข้างกัมพูชาจนออกนอกหน้าขนาดนั้น เรื่องนี้เรามีข้อมูลมาให้ฟังกัน อีกทั้งอดีตฉาวของอันวาแต่ละคดีที่เคยโดน บอกเลยว่าไม่ธรรมดา
อือหือ อินโดนี่ออกมาทุบยับเลยนะคะ
ใช่เลยครับ คือเมื่อต้นเดือนพฤศจิกายน 2568 ซูซิโล บัมบังยูโดโยโน หรือ SBY อดีตประธานาธิบดีอินโดนีเซีย แกออกมาสับเละเลยครับ แกบอกว่าแกรู้สึกอับอายและขายหน้ามาก ที่เห็นภาพโดนัลด์ทรัมป์เข้ามานั่งหัวโต๊ะ เป็นคนกลางเคลียร์ศึกไทยเขมร ทั้งที่เรื่องนี้มันควรจะเป็นหน้าที่ของอาเซียนจัดการกันเอง
อ่า
แกย้อนความหลังเลยครับ ว่าสมัยแกเป็นประธานอาเซียนเมื่อปี 2554 ตอนนั้นไทยกับเขมรก็ซัดกันเรื่องเขาพระวิหารเหมือนกัน แต่ตอนนั้นอินโดนีเซียในฐานะพี่ใหญ่เอาอยู่ครับ มาตี้นาตเลกาวารัฐมนตรีต่างประเทศของแก บินเจรจาจนเคลียร์ได้ โดยไม่ต้องให้ฝรั่งหัวทองที่ไหนมายุ่งเลย แกบอกว่าเราทำได้ด้วยตัวเราเอง แล้วความสงบมันก็อยู่มาได้ตั้ง 13 ปี แต่พอมาปี 2568 นี้พอมีเรื่องปุ๊บ จู่ๆทรัมป์ก็โผล่มา แล้วผู้นำอาเซียนปัจจุบันก็ยอมให้ทรัมป์ขี่คอ ทรัมป์น่ะควรไปดูเรื่องสงครามโลก หรือไปดูตะวันออกกลางนู่น เรื่องในบ้านเราแค่นี้ทำไมต้องให้มหาอำนาจเข้ามา นี่คือสิ่งที่แกรับไม่ได้ครับ
แล้วคนอื่นในอาเซียนล่ะคะ
จริง ๆ แล้วความอับอายนี้ไม่ได้ดีแค่ SBY คนเดียวหรอกครับ แต่ชาติอื่นเขาไม่ได้พูดออกมาตรงๆ อย่างสิงคโปร์กับเวียดนามเนี่ย ปกติสองชาตินี้เขาจะเคร่งครัดเรื่องความเป็นแกนกลางของอาเซียนมาก แต่รอบนี้เงียบกริบ อาจจะเพราะกลัวโดนหั่งเลขครับ ทรัมป์รอบนี้มาโหดมาก แกไม่ได้มาเจรจาดีๆ แกมาพร้อมคำขู่เรื่องกำแพงภาษี
คือกลัวเรื่องเศรษฐกิจนะคะ
ใช่เลยครับ ก็ทรัมป์เนี่ยขู่จะขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าจากชาติอาเซียน ถ้าไม่หยุดยิง โดยเฉพาะมาเลเซียโดนเพ่งเล็งจะโดนภาษีถึงร้อยละ 24 ส่วนไทยเราโดนขู่ที่ร้อยละ 36 และเขมรโดนหนักสุดที่ร้อยละ 49 ถ้าไม่ยอมสงบศึก ก็เกรงว่าทรัมป์จะทุบหม้อข้าวทุกคนครับ ดังนั้นสิงคโปร์กับเวียดนาม ที่พึ่งพาการส่งออกไปอเมริกาเยอะ ก็เลยต้องสงบปากสงบคำยอมให้ทรัมป์เข้ามาแสดงบทบาทฮีโร่เพื่อแลกกับการที่ตัวเองไม่โดนกีดกันทางการค้า คือพูดไม่ออกละครับเพราะปากท้องมันค้ำคออยู่
อ่า
นายอันวาอิบราฮิมในฐานะประธานอาเซียนปี 2568 เนี่ย ที่ปากบอกว่าเป็นกลางเป็นผู้อำนวยความสะดวก แต่การกระทำมันฟ้องว่าเลือกข้างชัดเจนครับ อย่างวันเซ็นสัญญาที่กัวลาลัมเปอร์เมื่อวันที่ 26 ตุลาคมปี 2568 อันวาจัดฉากให้ทรัมป์นั่งเด่นเป็นสง่า แล้วบีบให้ไทยเซ็นสัญญาสงบศึก ทั้งที่ทหารไทยเรารู้ดีว่าเขมรเนี่ยยังเล่นตุกติกตลอด อันวาไม่ได้สนใจความจริงในสนามรบครับ เขาสนใจแค่ภาพลักษณ์ว่าเขาจัดงานสำเร็จ แล้วเอาใจทรัมป์ได้
แหม เหมือนจะเอียงไปข้างเขมรเลยนะคะ
ชัดยิ่งกว่าชัดอีกครับ อันวานี่มีความสัมพันธ์ส่วนตัวที่แนบแน่นกับฮุนมาเน็ต ในขณะที่ไทยเนี่ยอันวามองว่าการเมืองเราไม่นิ่ง เปลี่ยนนายกบ่อย คุยยาก แต่กับฮุนมาเน็ตสั่งซ้ายหันขวาหันได้ ที่สำคัญคืออันวามองว่าไทยเนี่ยเป็นตัวปัญหาที่ทำให้ภูมิภาคสะดุดครับ เขาเลยเลือกที่จะกดดันไทยให้ยอมตามเงื่อนไขเพื่อให้เรื่องมันจบๆได้ เขาจะได้เอาหน้ากับอเมริกาว่าเห็นไหม ผมคุมเด็กๆในบ้านได้
ค่ะ
คืออาเซียนเนี่ยไม่ได้มีผู้นำที่ใจถึงแบบยุค SBY หรือยุคก่อนหน้านั้นแล้วครับ ผู้นำอาเซียนเขาทำงานด้วยใจ และยึดหลักการคือคุยกันจนกว่าจะลงตัว ไม่มีการพาคนนอกเข้ามายุ่มย่าม แต่ยุคอันวานี่คือยุคของผลประโยชน์ตอบแทนเลย อันวาเป็นพวกนักดีลเขาไม่ได้มองความมั่นคงระยะยาว คือมองแค่ว่าวันนี้จะขายของให้อเมริกาได้ไหม วันนี้จะเอาตัวรอดจากภาษีทรัมป์ได้ไหม ความใจถึงที่จะยืนหยัดปกป้องศักดิ์ศรีอาเซียนมันหายไปหมดแล้วครับ เหลือแต่พวกพ่อค้าที่เอาความมั่นคงของเพื่อนบ้านมาแลกกับยอดขายของตัวเอง
โอ้โห แต่การไม่เป็นกลางแบบนี้มันทำให้ทั้งภูมิภาคไร้เอกภาพไปเลยนะคะ
อันวาเขาก็รู้อยู่เต็มอกครับ แต่เขาไม่ได้แคร์เขารู้ว่าถ้าเขาทำตัวเป็นกลางจริง ๆ เขาจะต้องเหนื่อยกับการเจรจาเป็นเดือนๆ เผลอๆเป็นปี เหมือนสมัย SBY อีก ซึ่งมันจะไม่ทันกินสำหรับเขาเนี่ยต้องการผลงานด่วนและโชว์คนในประเทศเขาเอง ว่าเขาเก่งโลกยอมรับ การที่ไทยกับเขมรแตกแยกกัน มันไม่ใช่ปัญหาใหญ่ เท่ากับเศรษฐกิจมาเลเซียต้องรอด เขาและยอมสละเอกภาพของอาเซียน ทิ้งให้ไทยกับเขมรมองหน้ากันไม่ติด เพื่อแลกกับดีลการค้าที่เขาได้เซ็นกับทรัมป์ไงครับ
ตอนนี้ผู้นำรุ่นเก่าเดือดมากเลยนะคะ
ก็แน่นอนล่ะครับพอ SBY เขาสร้างบ้านหลังนี้มากับมือ เขาเห็นอาเซียนเป็นเหมือนครอบครัวที่ต้องดูแลกันเอง แต่พอเห็นอันวาเปิดประตูบ้านให้คนนอกเข้ามา แถมยังเอาเรื่องในบ้านไปฟ้องเขา แค่เลยทนไม่ได้ ผู้นำรุ่นเก่าเขามีสำนึกแห่งภูมิภาคครับ แต่ผู้นำรุ่นใหม่อย่างอันวา มีแต่สำนึกแห่งการอยู่รอด SBY เลยถึงต้องออกมาพูดเตือนสติ แต่ดูทรงแล้วอันวาคงทำหูทวนลมครับ
สื่อเนี่ยถึงขั้นเอาอันวามาเปรียบเทียบกับยูโดโยโนในทางลบเลยนะคะ
ใช่ครับ สื่อในมาเลเซียและอินโดนีเซียเล่นข่าวนี้กันครึกโครม อันวาเองก็ออกมาตอบโต้เสียงวิจารณ์แบบข้างๆคูๆบอกว่าสิ่งที่เขาทำคือความสำเร็จทางการทูต เป็นการดึงมหาอำนาจมาร่วมมือ แต่ในใจลึกๆ เขาคงทนไม่ได้หรอกครับ ที่โดนรุ่นพี่ประจานกลางเวทีโลกแบบนี้ว่าไร้น้ำยา
ค่ะ
คือถ้า SBY ยังนั่งเก้าอี้ประธานอาเซียนอยู่เนี่ยทรัมป์จะไม่มีสิทธิ์เข้ามานั่งในห้องเจรจาเด็ดขาดครับ SBY จะใช้ลูกตื้อลูกชน แบบที่แกเคยทำตอนปี 2554 คือส่งทีมผู้สังเกตการณ์อินโดนีเซียเข้าไป แล้วบีบให้ไทยกับเขมรคุยกันเอง โดยมีแกนั่งหัวโต๊ะ แกจะบอกทรัมป์ว่าขอบคุณที่หวังดี แต่เรื่องนี้มันคือธุระของอาเซียนครับ นี่แหละสไตล์ของผู้นำแบบ SBY
น่าคิดนะคะ
ที่อันวาเอียงไปทางสหรัฐขนาดนี้เพื่อให้เขามาเป็นตัวกลางจริง ๆ หรือเพื่อประโยชน์ตัวเองกันแน่
อันนี้มันก็เห็นได้ชัดอยู่แล้วครับ ว่าตั้งใจเพื่อประโยชน์ตัวเองล้วนๆ คือทรัมป์เนี่ยกลับมาเป็นประธานาธิบดีรอบสองแกประกาศสงครามการค้ากับทุกคน ใครเกินดุลการค้าก็จะเก็บภาษีหมด มาเลเซียเองก็หนาวครับ เพราะส่งออกไปอเมริกาเยอะ อันวาเลยมองเห็นโอกาสในวิกฤตไทยกัมพูชา เขาเลยเอาสันติภาพชายแดนใส่พานถวายทรัมป์เพื่อให้ทรัมป์ออกไปเคลมว่าเป็นผลงานตัวเอง แลกกับที่ทรัมป์จะไม่ทุบภาษีใส่มาเลเซีย
อื้อหือยังเรียกว่าเป็นกลางได้จริงหรอคะ
คำว่าเป็นกลางของอันวา มันเป็นแค่ป้ายโฆษณาหลอกคนอื่นเท่านั้นแหละครับ จริง ๆ แล้วเขาคือนายหน้าค้าสงครามดีๆ นี่เอง แต่แทนที่จะค้าอาวุธ เขาค้าข้อตกลงสันติภาพ เพื่อเอาใจลูกพี่ใหญ่ ความเป็นกลางมันหายไปตั้งแต่วันที่เขาเชิญทรัมป์บินมาลงนามที่กัวลาลัมเปอร์แล้วครับ
ค่ะ
แล้วที่อันวาไม่ปกป้องหลักการไม่แทรกแซงของอาเซียน ทั้งที่มันเป็นกฎเหล็กเนี่ย ก็เพราะว่ากฎเหล็กมันกินไม่ได้สำหรับอันวาครับหลักการไม่แทรกแซงมันเคยศักดิ์สิทธิ์มากในอดีต แต่ในยุคที่อันวาต้องการฟื้นฟูเศรษฐกิจมาเลเซียที่กำลังแย่ เขาก็พร้อมจะฉีกทุกข้อครับและอ้างว่าโลกเปลี่ยนไปแล้วเราต้องยืดหยุ่น แต่ความจริงคือเขาอ่อนแอเกินกว่าจะยืนต้านแรงกดดันจากอเมริกาได้ และเขาก็ละมวบเกินกว่าจะปล่อยโอกาสทำแต้มทางการค้าให้หลุดมือไปไงครับ
อ้าวแล้วเหมือนเขาจะต้องการคะแนนนิยมจากชาติตะวันตกมากกว่าเอกภาพของอาเซียน
ถูกต้องที่สุดครับ อันวาเขาพยายามสร้างภาพลักษณ์ตัวเองว่าเป็นรัฐบุรุษมุสลิมสายกลาง ที่โลกตะวันตกคุยรู้เรื่อง เขาต้องการการยอมรับจากวอชิงตันจากลอนดอนมากกว่า และการได้ถ่ายรูปจับมือกับทรัมป์ได้เป็นคนจัดแจงดีลหยุดยิง มันทำให้เขายิ่งใหญ่ในเวทีโลกครับ ส่วนอาเซียนจะร้าวฉานยังไงเขาก็ไม่ได้สน เพราะเดี๋ยวปีหน้าเขาก็หมดวาระประธานอาเซียนแล้ว
แล้วไอ้การที่เขาเข้าข้างเขมรออกนอกหน้าขนาดนี้มันมีอะไรซ่อนเร้นกันแน่
นี่แหละครับคือไฮไลท์เลย คือมันเป็นเรื่องของเงินและพลังงานมหาศาลครับ อันวาเนี่ยกำลังผลักดันโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่อย่างอาเซียน Power Grid หรือโครงข่ายไฟฟ้าอาเซียนครับ แต่ประเด็นมาอยู่ที่เส้นทางครับ มาเลเซียกับสิงคโปร์เขากำลังต้องการพลังงานสะอาดราคาถูก ซึ่งแหล่งผลิตใหญ่มาอยู่ที่ลาว ซึ่งก็คือเขื่อน และเขมรคือพลังงานลมและน้ำครับ
ค่ะ
ทีนี้การจะลากสายไฟจากลาวกับเขมรไปสิงคโปร์เนี่ยปกติมันต้องผ่านไทยครับ แต่ไทยเราคิดค่าผ่านทาง และเราก็อยากเก็บไฟฟ้าไว้ใช้เองด้วย มาเลเซียเลยวางแผนใหม่ร่วมกับเขมรและสิงคโปร์คือการลากสายเคเบิลใต้น้ำครับ โดยที่เขาจะลากจากชายฝั่งเขมร ลงทะเลอ่าวไทย แล้วก็ยิงยาวเข้าชายฝั่งมาเลเซีย เพื่อส่งต่อไปสิงคโปร์เลยครับ โครงการนี้มันมูลค่ามหาศาล และมาเลเซียเองก็มีหุ้นส่วนใหญ่ผ่านบริษัทพลังงานเขาด้วย ทีนี้การจะลากสายไฟลงทะเลจากเขมรได้เนี่ยชายแดนต้องนิ่งครับ พื้นที่ทับซ้อนทางทะเลต้องเคลียร์ พื้นที่ชายฝั่งก็ต้องปลอดภัย
อ่
พอมีเหตุการณ์ไม่สงบแบบนี้มันก็กระทบนักลงทุนสินะคะ
ใช่แหละครับ นักลงทุนที่ไหนจะกล้ามาลงเงินวางสายเคเบิล อันวาเลยต้องรีบบีบให้ไทยหยุดยิง เพื่อให้โปรเจกต์ขายฝันด้านพลังงานของเขามันเดินหน้าต่อได้ โดยเขาเลือกเข้าข้างเขมร เพราะเขมรคือต้นทางของพลังงานที่เขาต้องการ และฮุนมาเน็ตก็อ้าแขนรับโปรเจกต์นี้เต็มที่ เพราะได้เงินค่าสัมปทาน ในขณะที่ไทยเราเนี่ยก็เสียประโยชน์จากการถูกข้ามหัวครับ
อ๋อ มิน่าล่ะค่ะ ถึงได้รีบมาเคลียร์
ถูกต้องเลยครับ แล้วอันวาเนี่ยก็ประวัติอื้อฉาวไม่เบาเลยครับ ถึงขนาดพลเอกรังสีกิติยานทรัพย์ อดีตบิ๊กช่อง 5 ของไทยเรา เคยออกมาแฉเรื่องนี้จนเป็นข่าวดัง แกชี้หน้าด่าอันวาเลยว่าเป็นสายลับ เป็นศัตรูที่ซ่อนเร้นที่เข้ามาแทรกแซงไทย เพื่อผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ แม้อันวาจะออกมาโต้ตอบว่าพลเอกรังสีก็เป็นแค่ผู้แพ้เลือกตั้งไม่มีราคา แต่ข้อมูลเรื่องพลังงานนี้มันสอดคล้องกับข้อกล่าวหาของพลเอกรังสีแบบเป๊ะๆเลยครับ ว่าอันวาไม่ได้มาดี
แล้วประวัติอันวาเนี่ยมันคดีเสียหายหายขนาดไหนคะ
โอ้โห ถ้าพูดถึงประวัติอันวาอิบราฮิมบอกเลยครับว่าแกไม่ได้ใสสะอาดมาตั้งแต่ต้น ชีวิตแกเข้าคุกออกคุกเป็นว่าเล่น คดีดังที่สุดของเขาคือคดีรักร่วมเพศหรือโซโดมีครับ ซึ่งในกฎหมายมาเลเซียถือว่าเป็นความผิดร้ายแรง ครั้งแรกเกิดขึ้นช่วงปี 2541 ตอนนั้นแกเป็นรองนายกอนาคตไกล แต่ไปงัดข้อกับมหาเธร์โมฮัมหมัดเลยโดนปลด แล้วโดนข้อหาคอร์รัปชันกับข้อหารักร่วมเพศกับคนขับรถภรรยา แกโดนตัดสินจำคุกถึง 6 ปีในคดีคอร์รัปชันและ 9 ปีในคดีรักร่วมเพศเลยครับ ตอนนั้นเป็นข่าวดังไปทั่วโลก แกออกมาโชว์รอยช้ำที่ตาด้วย บอกว่าโดนซ้อมในคุก พอออกมาได้สู้คดีจนหลุดเนี่ย อันวาก็กลับมาเล่นการเมือง แล้วก็โดนอีกครับ รอบ 2 ปี 2551 ก็โดนข้อหาเดิมอีกแล้วครับ คราวนี้โจทก์คือไซฟูลบุคารี อัสลัน ผู้ช่วยหนุ่มของเขาเอง สู้คดีกันยาวนาน สุดท้ายศาลตัดสินจำคุกอีก 5 ปีในปี 2557 แกต้องเข้าไปนอนคุกจริง ๆ จนกระทั่งได้รับอภัยโทษในปี 2561
ประวัติโชกโชนเลยค่ะ
ใช่แหละครับ คนที่ผ่านคุกผ่านตารางผ่านการเมืองที่เชือดเฉือนมาขนาดเนี้ยเขาไม่ใช่คนใสซื่อแน่นอน เพราะฉะนั้นการเดินเกมเรื่องไทยกัมพูชาโดยดึงทรัมป์เข้ามา แล้วแอบซ่อนดีลพลังงานไว้ข้างหลังสำหรับอันวาแล้วนี่คือเกมการเมืองที่เขาถนัดเลยครับ กดไลค์และกดกระดิ่งช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคนทันและมิน สวัสดีครับ